ส่งอะไรกันเยอะแยะขนาดนั้นคะ ประกันเขาใช้เป็นเครื่องมือในการช่วยรับมือกับความเสี่ยงค่ะ ไม่ใช่เอาเงินที่เหลือจากใช้จ่ายทั้งหมดอะมาออมไม่ใช่นะคะ จริงๆอะเบี้ยประกันอะไม่ควรจะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ด้วยซ้ำ ไอ้ตัวความเสี่ยงที่ว่านี่ก็คือเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุ เสี่ยงที่จะเสียชีวิตหรือว่าทุพพลภาพ เสี่ยงที่จะเกิดโรคร้าย พวกโรค โรคเรื้อรัง โรคติดต่อแบบนี้ค่ะ ที่จะต้องเสียค่ารักษาแพงๆ เสี่ยงที่ลูกจะไม่ได้เรียนหนังสือ เสี่ยงที่เราจะต้องคอยมารับภาระค่าทำศพของคนในครอบครัวที่เสียชีวิต เสี่ยงที่ครอบครัวของเราจะต้องมาคอยแบกรับภาระหนี้สินแทนเราเมื่อเรารับมือไม่ได้ค่ะ เมื่อเกิดเหตุขึ้นมาไอ้ตัว ประกันนี่แหละจะไปช่วยรับภาระแทนเรา เราจะได้ไม่ต้องเอาเงินของเราที่ตั้งใจจะนำไปลงทุนเพื่อสร้างอนาคตอะออกมาใช้ก่อน แต่ถ้าพี่จ่ายเยอะไปพี่ก็ ติดต่อตัวแทนเลยค่ะ ให้เขาช่วยดูให้นะคะ แต่ถ้าไม่มีใครให้คำปรึกษาไม่มีตัวแทนดูแลอยู่ก็ทักมาคุยกันได้ค่ะ เดี๋ยวช่วยดูให้